โอ้โห
ปีผ่านมาไอ้ผีนั่นมันออนไลน์ ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอเราอาจได้ร่อง
อ๋อ อุ๊ย
อืม
เพลงมันก็ดีนะอืม
เฮาเบิ่งเมื่อกี้มันมันโคตรขนหัวลุก
โปรดเธอดวงใจ
สบายด
สบายดี
ี
มื้อนี้มาพบกับพวกเฮาจุดจีส่วนเบิง
จุดจีสวนเบิง วันนี้เราก็มา react teaser
ใช
ของธี่หยดสอง
่ หากก็ปล่อยไปเมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วเอง เออ
แต่เราจะปล่อยวันไหนไม่รู้
แม่ป้าแปะ
<laughs> เป็นหนังที่รอคอยเนาะพี่ทัน
พอพักหนึ่งมันก็เฮ็ดไว้ได้แบบโห
อืม ดีมาก
เสียงอะ
อืม
ยังหลอนอยู่ตอนนี้ที่ อืม
อือหือ
แล้วมาภาคสองเนี้ยเขาจะพาเราไปเห็นอีกอย่างหรือว่าแบบไปเล่าอีกอย่างต่อเนาะน่าสนใจ
แมน อ่าไปเบิ่งกันเลย
ใช่โอ้โห
ปีผ่านมาไอ้ผีนั่นมันออนไลน์
เดี๋ยวนะฉันเปิดถูกไหม
ถึงแล้วมัน
เออเอาเหรอ
แบกได้แต่ทารกแรกเกิดฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
แรงมากเที่ยว
ตะพวงเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำนั่น
อ๋อ
ปอบเลี้ยงปอบไปเจอแล้วนะมึง
เล่าเป็นตำนาน
อืม
ย้อนย้อน
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่น
อืม
ก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ ข้างในนั้นมันจะมีผีจริงๆเหรอหมอเสง ถ้าไม่ตายห่าซะก่อน เดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมกลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
อุ๊ย
อืม
เอาตั้งแต่กลางเว้นเลยนะ
อืม
โอ
โอ้้
โอ้โหอุ๊ยแล้วมาเป็นฝูง
กำจัดผีส้นตีนนั่นไม่ได้ฉันไม่ยอมตายแน่
เพลงมันก็ดีนะ
ถ้าเจ้ไม่อยู่อย่าดื้อนะ
อืม
อืม
พี่
อุ๊ยอุ๊ย
พี่
อู้
อย่านะ
มึงคิดเหรอว่าจะหนีกูพ้น
เดี๋ยวเข้า
กูมาแล้วนะ
โอ้แรงอันนี้แรง
อืม
โปรดเธอดวงใจมัน
ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วอย่าหาอย่าหาทำ
ทายตอนห้าทุ่มจริงนะทุกคน
โอ้เขาอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยบ่ไหวเด้อ
ว้า
ป้าแต่
ไม่แล้วแบบมันบริมาแค่โตเดี่ยวฮอปเนี้ย
แม เออ
โห
เมื่อกี้ลืมหายใจ
บอแล้วแบบก็บอกคิดว่าจะใส่ผีมาหลายในตัวอย่างขนาดนี้
เออ เออ มามาเป็นกองทัพ
ใช่กองทัพจริงแล้วมีหลายโตแล้วมีโตผู้ชายออกมานำฮอบนี้แต่เหมือนจะมีความรุนแรงหลายขึ้นเนาะการต่อสู้กับผีใช้ปืนอ่าในภาคหนึ่งเขาก็จะเห็นแต่แค่แบบณเดชน์ถือปืนมาเออแต่ฮอบนี้เมิดหมู่บ้านจ้ะ
อย่างที่เขาพูดจริงๆอืม อืม อืม เออแม่นแล้วเข้าไปเฮ็ดอีหยังในป่าก็บ่รู้รู้แต่ว่าคือเขาเจ้าอยากตามล่าหา
อืม ต้นต่อ
ต้นตอเนาะเออ
อืม ของผีตัวนี้ว่าแบบมาแต่ไสอาจจะอยากไปกำจัดมันให้มันแบบ
ใช่ อืม
อ่ะถ้าจะแก้อีหยังก็ต้องไปแก้ที่ต้นต่อเงี้ย
อืม
อืมก็เลยอาจจะเฮ็ดให้เข้าไปในโพรง
มันต้องเข้าไปในดงแต่โคตรมักอันบรรยากาศ universe แบบ
อ๋อ
เข้าไปในป่าแล้วภาพอันแสงมืดๆแล้วก็แบบต้นไม้อะนะ
อ้อๆมันให้ความอึมครึมในตัวของมันอยู่แล้วเออ
เออ เราบ่รู้ว่าอันญ้อนเลนส์ grading หรือว่ามันเป็นอันเป็นเอฟเฟกต์ที่เขาเจ้า set up ขึ้นกับที่ที่มันเฮ็ดให้แบบเบิ่งคือแบบโอ้โฮก้าวเข้าไปป่าตอนนั้นคือแบบเป็นตาย้านมาก
อืมๆ ใช่
เออ
แล้วในป่าต้นไม้มันบ่ได้มีความแบบสดชื่นสดชื่นหรือแบบสีเขียวมันแบบแห้งๆตายๆ
เออแห้งๆตายๆไปเลยอะ เออเออ
แล้วเปลือกไม้ตามต้นไม้อิหยังมันก็มีความหลอก
เออบ่รู้ว่าแบบอันนี้แม่นทีมงาน
เออ
set up ขึ้นมาหรือว่ามันแม่น ซี จี หรือว่าแม่นอิหยังแต่รู้แต่ว่าเราเบิ่งเมื่อกี้มันมันโคตรขนหัวลุกแบบเข้าไปอยู่ในจักรวาลนั้นนะ
อืม ใช่ แม่นๆๆเป็นป่าที่บ่ได้ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นหรือปลอดภัยเลยอะ
แบบป่าอาถรรพ์เลยนะแบบเข้าไปปุ๊บอื้อฮือ
เออแม่น รู้เลยว่าอีป่านี้บ่ปลอดภัย
แบบ บ่ทันมีผีมาก็ยังรู้สึกแบบบ่อยาก
<chuckles> โอ้
อยู่แบบคนคนขนหัวลุกแล้ว
แม่นๆๆ
เออแล้วก็ผีมาแบบอื้อฮือ
เยอะมากแล้วประเด็นคือมันหลอกตั้งแต่ตอนกลางวัน <chuckles> เหมือนที่แบบชาวบ้านเว้าว่าแบบ
จะรอดไหมเนี่ย
กลางวันมันก็แค่มาแบบหยอกๆแต่กลางคืนน่ะมันหลอกจริงแต่ตัดภาพไปที่ข้างหลังผีลงมาฟุบอะนะ
เออ
อะไรมาหยอกจริงๆเหรอตอนเว็นน่ะ <chuckles>
เออ
โอ้โฮ
แล้วมันคือให้คือฐานตำนานที่แบบเขามักฟังนิทานอย่างนะ
อา
วู้แม่ตู้พ่อตู้เราจริงๆเนาะเออคนติกกี้เนาะเออ
อืมๆๆอาแม่น
ใช่
แล้ว setting ของเรื่องหรือว่าแบบความเป็นมาของผีมันค่อนข้างแบบใกล้เคียงกับประเทศเรานำอะนะแล้วเวลาเบิ่งแล้วมันนึกถึงคือเอื้อยหลี่ว่าแบบผู้พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามักเล่าเรื่องตำนานผีอิหยังบางอย่างแถวบ้านให้เราฟัง
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินดุๆมันผีโพงหรือผีปอบ
อืม
อืมซึ่งมันก็คล้ายๆตัวนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
อืม มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เรื่องธี่หยดมันมันมัน relate กับกับคนไทยหรือว่าคนลาวได้ได้หลายหรือว่าในโซนของของอาซีใต้
คนลาวอืม แม่นๆๆอาชีใต้อา
แม่นบ้านเนาะเดี๋ยวบ้านใส่
อา setting ของหมู่บ้านเงี้ย
เออใช่คือแบบภาคสองเนี่ยจะเป็นแบบคือแนวสืบสวน
อา
เนาะ
แนวหาตามล่าหาเบาะแส
ตาม เออ เออ
อืมสืบคดี
มันก็ น่าสนใจอีกแบบหนึ่งที่แบบไปตามหาแล้วไม่ได้ตามหาผีอีกนี่ตามได้ยังไงปะ
เออ
ไปตามหาคนก็ยังแบบอ๋อ
มันก็ยังแบบต้องได้ใช้อีกอย่างระดับหนึ่งแต่นี่เธอไปตามหาผี
ใช่ เออ เออ
โอ้โฮ
แต่มันแล้วในในตำนานของผีปอบก็คือแบบจะสิงหาร่างหนึ่งหาร่างหนึ่งแล้วยูจะถามหายังไงเป็นบ่ล่ะ
อา แม่นคือมันเปลี่ยนร่างได้อะ
เออ
โอ้ advance ไปอีก
เออก็อยากจะรู้แต่นี่ยังไม่ได้อ่านนิยายของ
แม่น
จักรวาล
จักรวาลของธี่หยด
ธี่หยดเทื่อ
อ๋อแม่นหรือว่าแบบได้ยินคร่าวๆยังบ่รู้
แต่ได้ยินคร่าวๆบ่ฮู้ว่ามาจากเล่มใดหรือว่า
แม่น
มาจากเล่มแท้ๆบ่ก็บ่ฮู้หรือ่ว่ามันมาใหม่
ใช มาจากเรื่องราวอีกหรือเรื่อง
ใช่
เรื่องใหม่ไปเลยเงี้ย
แบบ teaser จริงๆแบบไม่ไม่ให้รู้อะไรเลย
เออ
รู้แต่ว่าอุ๊ยมื้อใดอยากอยากเบิ่งแล้ว
แม่นแค่บอกว่าแบบเรื่องมันจะพาเราไปเจออีหยังหรือว่าจะดำเนินเรื่องแบบใดซื่อๆแต่เนื้อเรื่องแท้ๆมันโอ้โห
อ่า แม่น
<laughs> ยังไม่รู้เลย
บ่ฮู้เลย รู้แต่ว่าเข้าป่าตามหา
อืมตามหาต้นตอของแบบอีผีปอบตัวนี้
อืม ใช่แล้วก็ยังยังมักอันความคงของการแต่งกายของผี
อ๋อ
ในจักรวาลธี่หยด
อืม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 
คือหนังผีบางอันมันจะมี ซี จี หลายเกินไป
อ่ามีความเละๆเกิน
หรือว่า อ่าหรือว่าแฟนตาซีเกินไปเบิ่งแล้วรู้สึกมันบ่ real
อืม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 
อ่าแต่บ่ฮู้ว่าในในธี่หยดมันอันบ่ได้ไปเบิ่งเบื้องหลังเนาะว่าเขาเจ้าแบบใช้เอ่อเป็น practical effect แบบแบบ make up ตัวจริงหรือว่าใช้
เมคอัพจริงอืม
ซี จี หลายแต่รู้สึกคือแบบมันมันมันค่อนข้าง real อะนะเบิ่งแล้วมันจะรู้สึกแบบคือคือเราสัมผัสคือเราเข้าไปสัมผัสอ่านั่นแหละ
คือแบบว่ามีโอกาสที่เราจะเห็นผีแบบนี้ในชีวิตจริงได้อุ๊ยว่ามันยังเป็นตาย้านเลย
อ่า เธอพูดทำไม
<laughs> ไม่เดี๋ยวนอนบ่หลับอีก
<laughs> นอนคนเดียวแล้วจ้ะ
เออโอ้ยแล้วก็มีการอ่าบอกใบว่าผีอีภาคหนึ่งมันยังบ่ไปใส่นะ
เออหนนะ เออมันกลับมาเล่นงานยี
เออ อืมเขาอยู่น้องสาวไปเนี่ยโอ้ยแรงอันนี้นะ
อืม เออแบบคือคือคือเครียดแค่อย่างกับครอบครัวนี้วะเออ
เออมันแบบ กูกลับมาแล้วนะ
เออไปครอบครัวอื่นไปมามาเออ
มาครอบครัวนี้
ก็ต้องเบิ่งว่าเขาจะไปแก้ไขยังไง
แม่น
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ไม่ยอมแน่นอน
ใช่โอ้เอาน้องสาวไปสองคนแล้วนะแต่ก็เอาใจช่วยเนาะว่าแบบน้องจะผ่านไปได้บอรีแคปอีกหอบไหมอะเอาดีรอบซะ
อืม
สามปีที่
แบบมากับแบบอื้อหือเจ๊
เออ
แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
แดกอ๋อกินแม้แต่เด็กน้อย
อืม
มันเข้าหมดเลยอ่ะ
ตะพวงอ่ะเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม มันหนีไป
อ
อืม
อยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอ
ืม
เราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำนั่น ปอบเลี้ยงปอบเป็นเยอะนักนะมึง
โอ้แสดงว่าผีตัวนั้นมันหาย
อืม
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่น
มันรอด
ก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ ข้างในนั้นมันจะมีผีจริงๆเหรอวะเฟรม ถ้าไม่ตายห่าซะก่อนเดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมกลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
ไม่หยอกนะเนี่ยมันไม่หยอกนะ
อืม อืม
เนี่ยเวลาผีขึ้นมาแล้วอะ
เออ
มาเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้ย
กำจัดอีผีส้นตีนนั่นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่
อ๋อ อุ้ยเพลงเพิ่นก็ได้
ไม่ความจริงเพลงมันม่วนนะ
ไม่จะ
แล้วมาเปิดแบบนี้แล้วแบบโอ้โห
ถ้าเจ้ไม่อยู่อย่าดื้อนะ พี่
อ๋อแล้วยีโดนอะ
พี่ มึงคิดเหรอ ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
แสดงคือมาก
สิบตุลาคมค่ะโอ้ยนานแท้
ตุลาคมค่ะ อุ้ยอีกสองเดือนเอง
อีกสองเดือน
จะรอดไหมเนี่ยในโฮง
เออ
ขนาดธี่หยดที่หนึ่งก็แบบอือหือเบิ่งในโฮงแบบอือหือ
มันหลอนนะตัวนั้นนะ โดยเฉพาะเสียงตอนที
แม่ เอ่ อ
เดี๋ยวอู้
ตัวนั้นแบบเย็นๆเนาะภาคหนึ่งภาคที่สองจะเป็นแบบแอคชั่นดูเดือด
อืม ดูเดือดมันจะแอคชั่นไปแล้ว
fighting
อืม
แต่ก็ยังคงความเป็นตาย้านที่แบบมันมาแบบ
เป็นตาย้าน
jump scare
อ่าแม่นแล้วผีมันแบบหลายตัวไปที่เราบ่รู้ว่าแต่ละตัวมันจะมีแบบ
เออ
transition ในการเข้าซีนแบบใดหั้นนะ
อืม
เราย้านตัวแบบเวลา jump scare หลายกว่าต้องได้ท่าเบิ่งแหละทุกคนเพราะว่าตอนนี้
โอเค
teaser มันก็แบบยังบ่ได้บอกหยังหลายอะ
สมชื่อ teaser มันไม่ใช่ trailer ไงไม่ให้เรารู้อะไรเลย
ใช่ ฮู้แค่แบบแบบเออเขาจะไปหาผีโตต้นกำเนิดนะคะเพื่อตามล่าอีผีสุดดำนั้นต่อ
อืม อุ้ยคันเจอมาเฮ็ดเฮ็ดหยังกันบ่ฮู้
เออแล้วเจอแล้วสิไปเฮ็ดหยังมันได้ล่ะ
หั้นแหละ
ขนาดผีสุดดำนะพวกเธอยังแบบ
เจอจังๆก็ยัง
สู้มันบ่ไหวอ่ะ
เออยังบ่เฮ็ดหยังมันได้เทื่อ
อืมตอนนี้เรายังบ่รู้
แล้วเราก็บ่ฮู้ว่าตอนที่มาเข้าน้องสาวหล้า
อ้อ
แม่นตอนต้นหรือว่าตอน
ตอนปลาย
ตอนปลาย
เออ
เออหรือว่ามันย้อนย้อนมากวนน้องสาวหล้า หมดทีมก็เลยต้องไปไปตามหา
ก็เลยแบบต้องได้ไปตามหา อ่าอาจจะเป็นไปได้
อืมบ่ซั้นอยู่ดีๆอยากบ่ได้อยากไปตามหา
อืมๆ
ขนาดนั้น
ก็น่าจะเป็นโตจุดชนวนให้แบบอยากไปตามหา
อืม
แต่แบบนั้นมันจะทันบ่ล่ะ
ลืมหายใจอีกแล้ว
แม่
โอ
โอ้โฮ
้ ย
แล้วภาพปกก็อืม <laughs> เหลียวไปทางใดก็แบบโอ้โฮตอนนี้
แม่ กามาลุ้นกันเนาะ
วันที่สิบเดือนสิบที่โฮง
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ภาคหนึ่งเฮ็ดไว้ดีขนาดนั้นเออเป็นหนังผีที่แปลกเป็น
production ดีมาก อืมไปอีกมูดหนึ่ง
mood หนึ่งเลย
ที่มันต่างคือก็ก็ดีที่เขาจะแบบเฮ็ดต่างนิดนึงเพราะเขาเบิ่งสไตล์ที่หนึ่งแล้วภาคสองก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ยังคงความ
อาแม่น
mood
mood ของความแบบของเขาเจ้าไว้อยู่เออก็ฝากเนาะถ้ามันเข้าโรงมื้อใดเราก็จะไปเบิ่งแล้วก็มานั่งรีวิวให้ทุกคนเห็นนี่แหละอาจจะมีภาพบรรยากาศที่แบบอืมผู้ใดเห็นอีหยังนอกเหนือจากที่พวกเรารู้
หรือ vibe ของจักรวาลธี่หยด กรี๊ดวะ อืม
ในตัวอย่างนี่ก็คอมเมนต์มาได้อืมเผื่อแลกเปลี่ยนกันเราก็อยากได้ข้อมูลก่อนไปเบิ่งเพื่อแบบบ่งงว่าแบบเฮ้ยอันนี้เกิดขึ้นญ้อนหยังญ้อนหยังหั้นนะอืมถ้าสมมุติมาจากนิยายหรือมาจากเรื่องเล่าก็มาแบ่งๆมาแชร์ๆกันได้พวกเราอ่านอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนทุกคน
คอมเมนต์มาได้ อืม อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายเนาะฝากกดติดตาม JuDJeeGang ของพวกเรานำเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจอกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอให้หลับฝันดี